สวัสดีนะคะพบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะเราจะมากันในคลิปดวงรายสามเดือนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะดวงรายสามเดือนก็จะเป็นในระหว่างเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ซึ่งชาวราศีเมษนะแต้วทำดวงรายสามเดือนให้กับคุณนะเป็นลำดับที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดในสิบสองราศีนั่นเองนะคะ เนื่องจากเราดูจากเมื่อสามเดือนที่แล้วเนาะยอดวิวของราศีเมษนะคะอยู่ในลำดับที่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะก็เลยยึดถือตรงนั้นเนาะก็เลยทำให้เป็นลำดับที่สิบเอ็ดนะถ้าชาวราศีเมษท่านใดนะคะอยากที่จะดูคลิปก่อนใครเพื่อนนะคะก็ช่วยกันปั่นวิวนะคะประชากรชาวราศีเมษนะคะโอเคนะสำหรับวิธีการดูในคลิปนี้นะคะเราจะอ่านไพ่เป็นภาพรวมชีวิตของคุณนะในช่วงสามเดือนนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างสำหรับชาวราศีเมษนะคะแล้วก็จะแยกย่อยไปในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะให้กับคุณเนาะสำหรับความรักนะคะจะดูให้ในเกือบทุกสถานะเนาะจะมีสำหรับคนโสดนะฮะแล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่นะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ดูให้นะคะอ่าโอเคประมาณนี้นะคะซึ่งสำหรับวันที่นะคะที่ใช้แบ่งนะคะในการดูคลิปนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปเนาะคุณสามารถดูได้ทั้งตามแบบโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะหรือว่าถ้าใครอยากจะดูตามแบบลัคนาลัคนาก็คือเวลาตกฟากถ้าคุณทราบของตัวคุณเองนะฮะคุณสามารถที่จะดูได้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะคะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ที่ใช้เนี่ยในคลิปนี้ทั้งหมดนะดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะมาสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook นะชื่อเดียวกันนะคะ Red Lips Telling นะคะแล้วก็มีช่อง TikTok ด้วยเนาะนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะช่วงนี้ปั้นช่อง TikTok อยู่ด้วยนะคะอ่ะใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะหรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะกำลังใจดีๆแล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะ โอเคเริ่มกันเลยชาวราศีเมษนะคะขอดูภาพรวมนะคะในช่วงสามเดือนนี้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างว้าว ใบแรกนะ energy ดีมากนะคะไพ่ The Star ไพ่ของความสำเร็จความสุขนะคะความมีชื่อเสียงนะคะ Page of Wands นะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ The World นะคะ The World โอเค เดี๋ยวนะขออนุญาตขยับเพราะว่าไพ่เนี่ยจำนวนเยอะพอสมควรเลยนะฮะเต็มตรงนี้เลยแหละนะ อดีตนะคะ Nine of Wands นะคะ Nine of Wands ขออนุญาตวางทับไปก่อนเนาะนะ ตำแหน่งของความคิด โอ้ ทำไมเป็น Three of Swords ล่ะเนี่ย Three of Swords แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้น The Devil นะคะ ขออนุญาตขยับต้นไม้ น้องต้นไม้ขวางทางนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการงาน ว้าว เจ็ดเหรียญนะคะ งานเยอะเงินเยอะนะเนี่ย ชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็หกถ้วยนะคะ ถัดมานะคะ สี่ดาบ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็แลดูจะเกะกะสักเล็กน้อยนะคะ ขอขยับก่อน แล้วก็ในเรื่องของการเงินล่ะนะฮะ แปด แปดไม้นะคะ Eight of Wands นะฮะ Temperance แล้วยังไงต่อ ว้าว The Empress นะคะ รับรู้ถึงการเงินที่ดีนะ ชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะ โอ้ Nine of Swords นะคะ ถัดมา สิบถ้วยนะคะ ทำไมมัน มันขัดแย้งกันจังเลย สองใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะ The Hanged Man นะคะ The Hanged Man อือฮึนะฮะไพ่ Oracle นะฮะ โชคดีมีสุข หมายเลข แปดสิบสอง อีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ หมายเลข ห้าสิบสาม นั่นเองนะฮะ คำแนะนำของคุณนะ breathe breathe หายใจ คำแนะนำคือหายใจนะคะ โอเค forgiving and learning นะคะ โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงขึ้นมานะคะ เนี่ยมีทั้ง Three of Swords มีทั้ง Nine of Swords มีทั้ง Hangman โอเค เข้าใจแล้วนะคะ Past life relationship นะคะ อือฮึ มา โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดวงรายสามเดือนของคุณนะคะ ประจำเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อ่ะ สิ่งที่เต้าเห็นนะคะ เริ่มต้นเลยที่ภาพรวมชีวิตของคุณนะ ไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ ในส่วนของตัวตนของคุณเนาะ ไพ่ The Star เนี่ยบ่งบอกถึงความมีชื่อเสียงนะคะ ความสำเร็จการได้รับการยอมรับนะคะ การเป็นที่ถูกพูดถึงนะคะ ไพ่ The Star กำลังจะบอกว่าชาวราศีเมษในช่วงสามเดือนนี้นะคะ จะมีบางท่านได้รับความสำเร็จหรือว่าชื่อเสียงจากสิ่งที่คุณทำนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ หรือบางท่านนะคะ มีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับ offer ตำแหน่งใหม่นะคะ ผลงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับนะของผู้คนรอบข้างนะคะหรือว่าคุณจะอยู่ในจุดที่สปอตไลท์ส่องอ่ะเออผู้คนพูดถึงนะคะกล่าวถึงนะคะเออถามถึงอะไรแบบนั้นนะคะ The Star เนี่ยอาจจะหมายถึงแบบถ้าบางคนทำเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเนาะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างเช่นสมมติบางคนทำช่อง YouTube ทำช่องตอตออะไรอย่างนี้นะคะอยู่ดีๆก็แบบโอ๊ยปังขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่าคอนเทนต์ที่คุณทำอ่ะปังเอออะไรแบบนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่ามี Subscriber หรือว่ามีคนมาติดตามคุณจำนวนมากนะเออกลายเป็นมีชื่อเสียงไปบนเส้นทางของคุณเนาะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะประมาณนั้นเป็น energy ที่ดีมากๆเลย The Star ยังบ่งบอกอีกว่าถ้าใครบางคนชาวราศีเมษที่แบบคุณอาจจะป่วยอยู่หรือว่า ไม่ค่อยสบายเนาะในช่วงที่ผ่านมา The Star กำลังบอกว่านะคะคุณจะได้รับการเยียวยานะในช่วงสามเดือนนี้นะคะเยียวยาอาจจะเป็นจากภายในตัวตนของคุณหรือบางคนเจอคุณหมอที่ดีช่วยรักษาอะไรแบบนี้นะคะอาการเจ็บป่วยนะจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ The Star เป็นสัญญาณของการฟื้นตัวที่ดีนะคะในเชิงของแบบถ้ามีอาการเจ็บป่วยเนาะนะคะ Energy ดีมากนะสำหรับไพ่ The Star ช่วงสามเดือนสุดท้ายนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะสิ่งสำคัญนะที่จะเกิดขึ้นเรื่องสำคัญ Page of Wands ขึ้นมากับ The World นะเรารับรู้ถึง ชาวราศีเมษบางท่านนะอาจจะมี plan ในช่วงสามเดือนนี้เนาะบางคนอาจจะมี plan แบบ ไปเรียนต่อศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณสนใจ บางท่านอาจจะ plan เรื่องเรียนต่อแบบต่างประเทศหรือเรียนปริญญาโท อะไรก็ว่าไปอะไรแบบนี้นะคะหรือบางท่านคือเรียนในเชิงของเป็นคอร์สสั้นๆสิ่งที่คุณสนใจสมมติสนใจเรื่องดูดวงเออสนใจเรื่องทำอาหารไปหา take course สั้นๆเรียนอะไรแบบนี้เพิ่มประมาณอย่างนั้นนะคะหรือว่าวางแผนเรียนต่อต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ทำนองนี้นะคะมีเกี่ยวกับการเรียนหรือบางท่านเรียนด้วยตัวเองก็ได้คุณมีความสนใจในบางอย่างแล้วก็เออลงมือทำสมมติว่าคุณสนใจในเรื่องของการทำอาหาร คุณอาจจะไม่ได้ไป take course แต่ว่าคุณอาจจะดูคลิปใน YouTube แล้วก็ฝึกฝน อะไรแบบนี้ด้วยตัวของคุณเองมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆบางอย่างทักษะอะไรใหม่ๆบางอย่างเกิดขึ้นนะคะไพ่ The World เนี่ยกำลังบ่งบอกถึงความสุขความสำเร็จนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ The World เนี่ยอาจจะหมายถึงชาวราศีเมษอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะในช่วงสามเดือนนี้ก็ได้นะคะหรือบางท่านเป็นในเชิงของได้รับความสำเร็จในเรื่องงานนะคะได้รับการยอมรับเนี่ยคล้ายๆไพ่ The Star นะแต่แต่จะเป็น way แบบ go inter หรือว่าเป็น way ที่แบบว่าเออคุณทำมาระยะเวลาหนึ่งแล้วในที่สุดมันก็เห็นผลสำเร็จสักทีนะคะ The World คือไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะดังนั้น คืออันนี้อันนี้เป็นไกด์บอกราศีเมษเลยถ้าคุณมี plan อยากจะทำอะไรนะ สมมติมีไอเดียธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อยู่ในหัวแล้วแบบอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำแบบเป็นจริงเป็นจังอะ สามเดือนนี้เต้าแนะนำให้เริ่มเลยนะคะไพ่ The Star ของคุณเนี่ยนะส่งเสริมคุณมากแล้วไพ่ไพ่ The World ขึ้นมาด้วยนะคะมีโอกาสที่แบบจะได้ go inter หรือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอะในสิ่งที่คุณคิด นะคะ ดังนั้นคือเหมือนดวงเสริมอะเออดังนั้นก็ลงมือทำเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะก็ใครบางคนเนี่ยเนี่ย The World ขึ้นมาด้วยนะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปเรียนต่อศึกษาต่อต่างประเทศทำงานต่างประเทศนะคะ ประมาณนั้นนะคะอืมแล้วก็ในส่วนของอดีตนะใน Wands นะคะเห็น energy แบบ เออชาวราศีเมษคุณเป็นคนที่ มี passion เนาะกับอะไร หลาย ๆ อย่างนะคะ เห็นบางท่านแบบคุณอาจจะศึกษาเรียนรู้อะไรมาบางอย่างแล้วก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่ามีความสนใจอะไรบางอย่างมี passion กับอะไรบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นทำมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เออเป็นคนแบบใฝ่รู้มากเลยชาวราศีเมษช่วงสามเดือนนี้นะคะอืมก็ปล่อย energy นี้ไปเนาะนะคะหมายถึงว่าปล่อยหมายถึงว่าหมายถึงว่า go with the flow นะคะ ก็ทำมันต่อไปนะคะอืมดีแล้วเนาะ Three of Swords นะคะ ในตำแหน่งของความคิดของคุณเนาะ อ๋อทำไมถึงขึ้นมาเป็น Three of Swords ต้องมีความรู้สึกว่าไพ่อยากจะเตือนนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรการผิดใจ การทะเลาะเบาะแว้งนะกับผู้คนนะคะเออประมาณนั้นนะ ระวังในเรื่องของคำพูดก็แล้วกันเนาะชาวราศีเมษนะคะเออบางทีมันอาจจะ คำพูดของคุณหรือมันอาจจะสลับกันได้ก็ได้เนาะคำพูดของคุณอาจจะ อาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยหรือในทางกลับกันก็ได้นะคะเออให้คุณพยายามปล่อยวาง ถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นมาพูดกับคุณที่ไม่ดีเนาะนะให้พยายามปล่อยวางแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองจำเป็นจะต้องทำนะคะ อืมประมาณนั้นเหมือนเหมือนมีเรื่องเกี่ยวกับคำพูดหรือความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่แบบอยู่ในหัวคุณอะเออประมาณนั้นนะคะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่ามันเป็น เอ่อสถานการณ์หรือว่าความคิดที่แบบ อาจจะมีใครบางคนออกไปจากชีวิตคุณในเชิงของถ้าสมมติว่าแบบเป็น toxic นะ relationship ในที่นี้ไม่ได้เป็นเชิงของคู่รักนะอย่างเดียวนะคะอาจจะหมายถึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเหมือนเจอคน energy ไม่ตรงกันแล้วจำเป็นจะต้องตัดออกไปจากชีวิตหรือว่าแบบชาวราศีเมษบอกไม่เอาแล้ว แบบคนนี้แบบไม่โอเคอะไรเงี้ยนะเอออาจจะเป็นสถานการณ์ประมาณนั้นก็ได้นะ The Devil ขึ้นมานะคะตำแหน่งของอนาคตนะคะคำว่าอนาคตก็คือจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป อันนี้เราอ่านไพ่สามเดือนเนาะตุลาพฤศจิกาธันวา นะดังนั้นอนาคตจะเป็นช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะคะเป็นต้นไป The Devil ขึ้นมาเนี่ย The Devil เขาเป็นสัญลักษณ์ของการ ถูกผูกมัดนะคะหรือว่า ความหลงไหลนะอะไรบางอย่าง หรือว่าความสุดโต่งในอะไรบางอย่างนะคะดังนั้นต้องมีความรู้สึกว่าชาวราศีเมษเนาะ ระวังความสุดโต่งในบางเรื่องนะนะคะในช่วงเดือนมกราคมนะคะเป็นต้นไปเนาะ ความสุดโต่งในที่นี้ตีความได้หลายอย่างมากนะคะเป็นในเชิงของเรื่องเรื่องที่จะส่งผลเสียต่อเราอะเออนะคะ อย่างเช่นสมมตินะคะ บางคนสังสรรค์เยอะแล้วก็ดื่มเหล้าเยอะเกินไปแล้วทำให้เกิดผลเสียอะไรบางอย่างอ่ะสมมติหรือบางคนสูบบุหรี่จัดมากๆอะไรเงี้ยแล้วทำให้เกิดผลเสียอะไรขึ้นมาบางอย่างอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือบางคนติดซีรีส์มากงานการไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดผลเสียถูกไหมหรือบางคนแบบ ทำงานเยอะนะคะทำงานเยอะจนเกินไปจนกระทั่งเป็นผลในเรื่องของสุขภาพทำให้สุขภาพไม่ดีแย่ลงอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนั้นระวังความสุดโต่งในบางเรื่องก็แล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งอนาคตแบบนี้เนี่ยเราจะเตือนในเรื่องของ มันเป็น energy ของการหลอกลวงก็ได้อะอย่างเช่น ถ้าสมมติคุณมีการเซ็นสัญญาหรือว่า ทำงานใหม่อะไรสักอย่างได้จ็อบใหม่งานใหม่มาโปรเจกต์ใหม่นะคะ เรื่องของเอกสารสัญญาให้อ่านให้ดีๆเนาะบางทีมันจะมี อะไรที่ไม่โปร่งใสอะนึกออกไหมแบบสมมติว่าคุณไปดีลงานกับใครสักคนแล้วก็ แบบตอนพูดเนี่ยดีนะแต่ว่าทีเนี้ยพอไปอ่านสัญญามันกลายเป็นอีกเรื่องอะไรแบบนี้นะคะเออให้อ่านให้ละเอียดหรือว่าทำอะไรให้รอบคอบมากขึ้นระวัง energy ของการหลอกลวงรวมถึงพวกสแกมเมอร์ แก๊ง call center อะไรพวกนี้ด้วยนะคะประมาณนั้นเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการงานเนาะขอแยกย่อยเรื่องการงานนะคุณได้เจ็ดเหรียญนะหกถ้วยแล้วก็สี่ดาบนะคะ เริ่มต้นที่คนคนที่กำลังหางานเนาะถ้าถามว่าคุณจะได้งานนะคะในช่วงไหนนะคะมองว่ามีโอกาสที่จะได้งานมากที่สุดคือช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะจากไพ่หกถ้วยนี้นะคะ มองว่าบางคนจะได้งานจากคนรู้จักนะคนรู้จักแนะนำงานให้เอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะส่วนส่วนเดือนตุลาเนี่ย เป็น feel แบบรออยู่อะเออรองานอยู่ประมาณนั้นนะคะส่วนเดือนธันวาค่อนข้างจะเงียบเนาะหมายถึงว่าสมัครงานไปอาจจะยังไม่ได้มีแบบอะไรตอบรับนะคะดังนั้นแนวแนวโน้มที่จะได้งานมากที่สุดคือเดือนพฤศจิกา นะแต่ว่าถ้าถามแต้วนะแนะนำให้คุณส่งใบสมัครตั้งแต่เดือนตุลานั่นแหละเนาะนะคะเออไพ่มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะอ่าทีนี้คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อ่าเห็น energy แบบ อ่าขออภัยนะคะคนที่ทำไม่ใช่ทำธุรกิจส่วนตัวสิเอาอันนั้นเอาไว้ทีหลังคนที่ทำงานประจำนะคะในเดือนตุลาคมเห็น energy คุณคุณกำลังจะได้รับผลในในผลงานของคุณอะนะความหมายก็คือถ้าบางคนเนี่ยทำงานเป็นอย่างดีอะช่วงก่อนหน้านี้นะคะในช่วงเดือนตุลาคมคุณจะได้รับนะผลบางอย่างนะที่ดีนะคะเกี่ยวกับงานของคุณเนาะถ้าคุณทำมาดีแล้วนะคะอย่างเช่นได้รับโบนัสเงินก้อนนะคะการ ปรับเลื่อนตำแหน่งได้รับเงินเพิ่มเออ ถ้าปรับตำแหน่งก็แปลว่าเงินเดือนก็ขึ้นถูกไหมเออทำนองนั้นนะคะเหมือนได้รับลาภผลอะไรบางอย่างจากการทำงานของคุณที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะหรือว่าเป็น energy ของการคิดก็ได้นะช่วงเดือนตุลาคมคุณจะคิดวางแผนงานอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนพฤศจิกา เป็น energy ของความกลมเกลียวในที่ทำงานมากๆเลยนะคะ มองว่าการทำงานราบรื่นดีมากๆเลย คือเห็น energy องค์กรที่ดีอะนะ ชาวราศีเมษนะคะ เห็น energy องค์กรที่ดี มองว่าการทำงานจะราบรื่นดีมากๆ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เราจะต้องเตือนในเรื่องงาน ส่วนเดือนธันวาคมนะคะ สี่ดาบขึ้นมา เหมือนเป็น energy ของการพักผ่อนน่ะ งานน่าจะเพลาลงนะคะ ช่วงช่วงสิ้นปีเนาะ มาเป็นธันวาด้วยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะบางท่านอาจจะลาเขาเรียกว่าอะไรนะ ลาพักร้อนหรือเปล่า นะคะสี่ดาบเนี่ยอาจจะลาพักร้อนก็ได้นะคะ ก็คือเป็นช่วงปีใหม่พอดี บางคนช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีการลาพักร้อน หรืองานเนี่ยไพ่มันเป็นสัญญาณว่าเอองานมันค่อนข้างเพลาลงเนาะ เพราะเป็นช่วงสิ้นปีประมาณนั้นนะคะ อืมเนาะ ก็การงานราบรื่นดีนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับฟรีแลนซ์นะคะ เห็น energy แบบ ช่วงเดือนตุลาคมเนาะนะคะ มันจะมีการวางแผนงานเกิดขึ้นนะ งานอาจจะเข้าเยอะนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยได้รับลาภผลจากการทำงานบางอย่างนะคะ อย่างเช่นแบบช่วงก่อนหน้านี้สามเดือนที่แล้วคุณอาจจะทำงานอะไรไปแล้วก็เอ้ยแบบได้เงินเข้ามานะ เงินก้อนคุณจำเป็นจะต้องจัดการให้เหมาะสมกับธุรกิจหรือว่างานของคุณนะ ถ้าคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคุณอาจจะได้เงินเข้าในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ แล้วทำให้คุณต้องบริหารจัดการในเรื่องเงินเนาะถ้าคนเป็นฟรีแลนซ์ก็คือคุณต้องให้เงินเดือนตัวเองถูกไหมคุณไม่ได้มีเงินเดือนจากใครใช่ไหมคะ ได้เงินมาก้อนใหญ่เนาะนะคะ เห็นว่าเป็นก้อนใหญ่นะคะ ก็อาจจะต้องแบ่งสรรปันส่วนจัดการเงินอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละมองว่าจะมีการวางแผนงานเกิดขึ้นนะคะอืมเนาะในช่วงเดือนตุลาคมเนาะนะคะ ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะคะ เห็น energy ของการได้ร่วมงานนะหรือได้งานคุณอาจจะได้งานหรือโปรเจกต์จากคนรู้จักนะคะ ได้ร่วมงานจากคนที่คุณคุ้นเคยอยู่นะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทเพื่อนที่เคยทำด้วยกันหรืออะไรแบบนี้ทำนองเนี้ยนะคะอืม แล้วก็ในส่วนของเดือนธันวาคมเนาะเห็น energy ของการได้พักผ่อน <laughs> นะคะพักผ่อนเนาะนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับนะฟรีแลนซ์นะคะพักผ่อนคุณอาจจะ คุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานให้เสร็จช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาส่วนธันวาแบบฉันจะปล่อยฟรีแล้วทั้งเดือนฉันจะไม่รับงานแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้าคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็อาจจะแบบพักผ่อนหาเวลาไปท่องเที่ยวพักผ่อนใช้เวลากับตัวเองนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะดูชิลเป็นเป็นเอ่อสามเดือนที่ดูชิลในเรื่องงานนะคะแล้วก็มีเงินเข้ามาด้วยนะจ๊ะชาวราศีเมษเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของการเงิน ไพ่บอกอะไรนะคะมีแปดอ่าอันนี้คือแปด แปดไม้นะคะเข้ามา Temperance แล้วก็ Empress การงานก็ดี การเงินก็เลิศนะคะชาวราศีเมษนะคะเออ อ่าในเรื่องของการเงินเนาะมองว่าช่วงเดือนตุลาคมการเงินจะเข้าเยอะมากนะต้องเห็นแบบ เห็นไหมไพ่มันสอดคล้องกันเห็นไหมการงานกับการเงินเนี่ย การเงินเข้าดีมากๆเลยนะคะ แบบ เข้าแบบพุ่งเลย บางคนมีรายได้หลายทางด้วยนะคะชาวราศีเมษเนาะ ถ้าคนที่ทำงานประจำบางท่านก็อาจจะมีแบบงานเสริมงานอาชีพเสริมอะไรแบบนี้นะ เออมองเห็นรายได้ที่เข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบไพ่แปดแปดไม้เนี่ยมันมันเป็น energy ของเงินที่เข้ามาแบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีโอกาสที่จะออกไปอย่างรวดเร็วด้วยเนาะ ดังนั้นชาวราศีเมษต้องจัดการในเรื่องเงินให้ดีๆนะ แต่ว่าเออเห็น energy ที่เงินเข้าเยอะนะคะ เงินเข้าเยอะแล้วก็หลากหลายช่องทางมากๆ ถ้าจัดการได้ดีก็สามารถที่จะบริหารได้แล้วก็ผ่านไปได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนะ Temperance ขึ้นมานะ เห็น energy ของการปรับปรุงในเรื่องของการเงิน บางท่านอาจจะเหมือนกับวางแผนอะในเรื่องการเงิน เหมือนเงินอารมณ์แบบเงินเข้ามาเดือนตุลาแล้วก็เดือนพฤศจิกาจัดการนะว่าเออต้องเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไร อันนู้นไปทำอะไรอะไรแบบนี้นะคะ จัดการเพื่ออนาคตเพื่อแบบ ต้องเอาไปจ่ายอะไรไปทำอะไรบ้าง วางแผนลงทุนอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางท่านจะมีการปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างในเรื่องของการเงิน ปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บเงินหรืออะไรทำนองเนี้ยนะคะ Temperance เป็นการปรับปรุงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะ ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เงินเข้าเยอะก็จะอารมณ์จะต้องจัดการเนาะนะฮะ แล้วก็ The Empress ใบใบสุดท้ายในเดือนธันวาคมเนาะ Energy ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยว่าชาวราศีเมษช่วงสามเดือนนี้นะ คุณจะไม่ขาดแคลนในเรื่องของการเงินเลย แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาการเงินให้ต้องเตือนด้วยนะ จากหน้าไพ่นะฮะ ดังนั้นก็ชิลๆสบายๆนะฮะ เงินเข้ามาก็จัดการให้ดีๆเนาะอ่า ไม่ประมาทนะคะในเรื่องของการเงินนะ ใช้คำนี้นะ Empress คือเป็น energy แบบ คือคุณจะได้ใช้เงินในแบบที่คุณต้องการอะเอออยากใช้อะไรก็ใช้นะคะ เพราะว่ามีเงินเข้ามาแบบ อย่างเพียงพอแล้วก็เหลือเฟือด้วยนะคะ Empress เป็น energy ของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะ โดยเฉพาะบางท่านเนี่ยอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ การเงินจะเข้าดีมากๆเลยเนาะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ ประมาณนี้ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินมาเต็มนะ ทีนี้ในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักคุณได้เก้าดาบนะคะ เอ๊ะความรักนี่ยังไงนะชาวราศีเมษนะสิบถ้วยนะคะ แล้วก็แฮงแมน เริ่มต้นที่คนโสดนะคะคนโสดเนี่ย energy คุณเนี่ย ดึงดูดนะไพ่ The Star คือแบบมีเสน่ห์อยู่แล้วอะนะคะถ้าถามว่าจะมีคนเข้าเข้ามาไหมนะคะต้องเห็น energy แบบ คือไพ่ตัวบุคคลไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่าไพ่สิบถ้วยเนี่ยอันนี้อันนี้ ระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะบางทีจะมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะบอกว่าโสดแต่โสดไม่จริงอะอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวเนาะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะ เพราะว่า energy อนาคตของคุณเป็น The Devil ด้วย <laughs> อาจจะแบบจับพลัดจับผลูหรืออะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ความคิดของคุณเป็น Three of Swords ด้วยนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเนี่ยให้ระมัดระวังเนาะคนที่เข้ามาในช่วงสามเดือนนี้นะ อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่แบบ โสดไม่จริงนะ ประมาณนี้ต้องให้ตรวจสอบให้ดีๆนะคะ เพราะ energy เนี่ยประกบข้างเนี่ยเป็นทั้งเก้าดาบทั้ง The Hangman เลยนะคะ ส่วนตัวนะความรู้สึกเต้านะ คือการการเงินการงานคุณปังมากๆนะคะ ถ้าเต้าแนะนำคนโสดตอนนี้นะ ช่วงสามเดือนนี้นะให้ให้ประคองตัวเองแล้วก็โฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินนะดีกว่านะคะอืมดีกว่าเนาะมันมีความเสี่ยงอยู่เนาะในช่วงสามเดือนนี้นะคะ เนาะประมาณนี้นะส่วนคนที่ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะต้องเห็น energy แบบ ระมัดระวังก็แล้วกันเนาะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยไม่ชัดเจนเพราะว่าเขามี <laughs> เขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีมีเอ่อครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะดังนั้นก็ให้ ดูนะให้ดูดูให้ดีๆนะต้องมีความรู้สึกว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะได้รู้นะฮะว่า ว่า <laughs> ควรจะไปต่อไหมหมายถึงว่าอาจจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างก็ได้ว่าเออเขาอาจจะไม่ได้โสดจริงหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะเออ energy มันเป็นมันออกแนวประมาณนี้นะคะอืม ที่สาเหตุที่แบบมันไม่ชัดเจนเพราะแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะแนะนำว่าให้คุณอยู่อยู่ในที่ของคุณเนาะแล้วก็ลองพิจารณาไปนะถ้าสำหรับคนคุยนะคะคุณอาจจะได้รู้ความจริงบางอย่างเนาะนะคะ อ่ะทีนี้คนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์เนาะโอ้ราศีเมษความรักเนี่ยค่อนข้างตึงนะ <laughs> แต่เรื่องการงานการเงินเนี่ยเลิศมากนะคะไม่มีที่ติเลยนะเออความรักเนี่ยค่อนข้างตึงอ่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะต้องเห็น energy แบบจริงๆตัวตนคุณอะมองโลกในแง่ดีมากๆนะคะดังนั้น ดังนั้นความมองโลกในแง่ดีก็แอบจะต้องระมัดระวังตัวเนาะเวลาที่แบบ เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาเนาะบางทีเรามันทำให้เรา มองไม่เห็นความจริงอะเออนะคะไม่ได้บอกว่ามองโลกในแง่ดีมันไม่ดีเนาะมันดีแต่ว่าบางสถานการณ์เราเราจะต้องตั้งธงแดงเหมือนกันเนาะนะว่าเออมันควรจะไปต่อไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะต้องเห็น energy แบบ เออ มีความรู้สึกว่านะคะจะมีจะมีโอกาสที่บางท่านเนี่ยจะได้กลับมา เอ่อเป็นครอบครัวกันบางคนเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วเนาะเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า เหมือนความสัมพันธ์จะต้องเยียวยาค่อนข้างที่จะเยอะนะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรทั้งเก้าดาบทั้งแฮงแมนเนาะแต่ว่าถ้าถามว่ามีโอกาสจะกลับมาไหมมีโอกาสนะคะในช่วงแบบเดือนพฤศจิกาเนาะดังนั้นก็ให้หันหน้าเข้าหากันนะแล้วก็คุยกันนะ ความขัดแย้งเนี่ยมันจะอยู่เยอะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนเดือนพฤศจิกามีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยเจรจาหรือว่าใช้เวลาร่วมกันหรือกลับมาคืนดีกันนะฮะแล้วเหมือนเดือนธันวาจะเป็นช่วงที่คุณเข้าใจอะไรอะไรมากขึ้นในความสัมพันธ์อะนะฮะเข้าใจอะไรอะไรมากขึ้นเหมือนตื่นรู้อะว่าเออแบบมันเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะนิสัยของเราที่แบบเออบางอย่างที่เราไม่ยอมปรับทำให้ครอบครัวมีปัญหาความสัมพันธ์มีปัญหาหรือเปล่านะคะเหมือนไพ่เดอะสตาร์เนี่ยตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะเข้าใจเลยแหละเนาะนะพยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะจูนเป็นน้ำอ่ะเออ นะคะแบบ soft อ่ะเออ energy ประมาณนั้นนะคะแล้วมองว่าผ่านไปได้มองว่าผ่านไปได้สู้ๆหน่อยนะคะเออไพ่หนักอยู่เนาะเก้าดาบนี้ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรอาจจะเป็นแบบปัญหาที่สะสมมาอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาเนาะสิบถ้วยบอกนะฮะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่แบบมีปัญหาในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ forgiving and learning นี่ไงไพ่บอกนะคะ ให้ให้ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะนี่ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้เนาะนะคะ แล้วก็ past life relationship นะคะ มีโอกาสที่นะคะคู่ของคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นคนโสด หรือว่าเออในช่วงสามเดือนนี้นะอาจจะเป็นคนที่เก่าๆเข้ามานะคะ เก่าๆนี่ที่อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้นะคะ <laughs> past life ของคุณนะเข้ามานะในช่วงสามเดือนนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะอืมเนาะ breathe นะฮะ ไพ่บอกว่า อันนี้คือการหายใจนะสำคัญสำหรับชาวราศีเมษ <laughs> ทุกคนก็หายใจอยู่แล้วถูกไหมเออ breathe หมายถึงว่าการหายใจมันจะช่วยเชื่อมต่อนะคะ ตัวตนของคุณกับจิตวิญญาณของคุณอ่ะเออเข้าด้วยกันเนาะเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวที่แบบ มันเคลียร์ไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะให้คุณกลับมาอยู่สงบเงียบกับตัวเอง แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆนะคะเออหรือว่านั่งสมาธิเนาะมันจะช่วยเคลียร์พลังงานลบบางอย่างออกจากตัวคุณนะฮะ แล้วก็สองใบสุดท้ายเนาะไพ่ใบนี้ หมายเลขแปดสิบสองบางคนจะได้ไปงานปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์นะในช่วงเอ่อสามเดือนนี้นะคะอืมงานเลี้ยงรุ่นอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนั้น แล้วก็จะมีชาวราศีเมษบางท่านหมายเลขห้าสิบสาม กำลังจะได้งานใหญ่มีดีลงานใหญ่นะคะเออสมมติถ้าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวเนาะมีโอกาสจะได้ดีลงานนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลอะเออประมาณนึงนะ แต่ว่าก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกัน เอ๊ะหรือว่าไพ่ The Devil เนี่ยอาจจะหมายถึงคนที่มีอิทธิพลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เออประมาณนั้นนะคะ มีโอกาสจะได้งานใหญ่ดีลงานใหญ่นะ แต่ว่ากับคนที่คุณดีลด้วยเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็ลองดูให้ดีๆ มีโอกาสที่จะเป็นแบบ ขาใหญ่อะเออประมาณนั้นนะคะอืม เนาะประมาณนี้นะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ้างไหมเล่าให้เราฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ